You know I'd only let you down. I say you don't know what you're doing. I wonder why you come around when you see this storm is brewing. Monica, Monica, was a lover or was it a dream? Or was it something more than what it seemed? I'll just sit about here in between and let you think about it. That ain't no good, and that would be wrong. I know too well how the night goes long. When you're waiting on someone and you're hearing every sound. When your head is hit the ceiling and your heart's out on the ground. Monica, Monica, you're too good to me, but I'm no good for you.
บ๊ายบายลูกบ๊ายบายอืมน้องซาร่าคะ คุณแม่ซาร่า กางเกงนี่แบบเป็นรอยเล็บมือแมวเด็กนะคะ <laughs> กางเกงแต่ละตัวไม่เคยจะมีกางเกงแบบเรียบๆกับเขา ต้องมีรอยแมวจิกแมวอะไร นี่ค่ะ คือกางเกงเราจะมีรอยแบบนี้ทุกตัวนะคะ รอยเล็บแมวค่ะ บ่งบอกให้รู้ว่าเป็นคนเลี้ยงแมว
To me, but I'm no good for you. You're too good to me.
น้องคาเลน คาเลนคะ มาเล่นด้วยกันตรงนี้สิคะลูก มาเล่นตรงนี้มาลูกมา เร็วคาเลน เนื่องจากตอนนี้เราปล่อยน้องซาร่าออกมานะคะ ก็เลยต้องปิดให้น้องกุชชี่อยู่ข้างใน ไม่งั้นเดี๋ยวจะเกิดการปะทะได้ แล้วก็ลูกรักเขาก็อยู่ข้างในกับคุณแม่นะคะ น้องคิระเด็กรักคุณแม่
You know I'd only let you down. I say you don't know what you're doing.
เดี๋ยวต้องออกไปเขตนะคะ ไปเอาเอกสารให้ป้าป่าก่อนค่ะ แล้วก็เดี๋ยวต้องรีบกลับมาทำงานเลย
Monica, Monica.
มาถึงที่ทำการอำเภอหรือว่า เอ่อ ที่ทำการเขตนะคะ ของเมืองฟุโซค่ะ ซึ่งปีนี้ครบ เจ็ดสิบ ปีแล้วค่ะ อยู่ใกล้บ้านมากนะคะ ไม่ถึง ห้า นาทีถึง
And let you think about it. That ain't no good.
คือเมื่อเช้าป๊าป่าโทรมาบอกว่าให้มาเอาใบที่มันเป็นเหมือนกับใบทะเบียนบ้านนะคะ คือที่ญี่ปุ่นเราจะไม่มีทะเบียนบ้านเป็นเล่มๆนะคะ เวลาที่จะต้องใช้เกี่ยวกับพวกที่อยู่ยืนยันว่าเราอยู่ที่ไหนอะไรอย่างเงี้ย ต้องมาเอาที่เขตเท่านั้นค่ะ ทะเบียนบ้านที่นี่มันจะต่างกับที่เมืองไทยนะคะ ตรงที่ว่าไม่ว่าเราจะย้ายไปอยู่ไหน จะไปอยู่อพาร์ตเมนต์หรือว่าจะไปอยู่แมนชั่นอะไรก็ตาม จะต้องไปแจ้งที่เขตที่เราย้ายไปค่ะ ว่าตอนนี้เรามาเป็นคนของที่เมืองนี้นะ อะไรประมาณนี้ค่ะ คือจะไม่มีแบบว่า ทะเบียนบ้านเดียว สมมุติบ้านอยู่ที่อุบล แล้วมาทำงานกรุงเทพ แล้วก็ทะเบียนบ้านก็อยู่อุบลอยู่นั่นแหละ อะไรอย่างเงี้ยไม่มีนะคะ เพราะว่าไม่ว่าเราจะย้ายไปที่ไหนจะต้องแจ้งทางเขตที่เราย้ายไปอยู่นั้นๆ ก็คิดว่าวิธีนี้มันน่าจะดีกว่าเวลาเราจะตามเรื่องอะไรต่างๆ หรือเรื่องที่เกี่ยวกับ ตัวตนว่าเราอยู่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องจำนวนประชากรอะไรเงี้ยมันก็ดูง่ายด้วยนะคะ มันการเก็บสถิติต่างๆมันก็ง่ายกว่าที่เราจะมีทะเบียนบ้านที่เดียวแล้วก็อู้ย้ายไปทำงานโอ้โหทั่วที่ทั่วทุกที่เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่มันก็จะมีเอ่อตัวทะเบียนบ้านที่เป็นตัวทะเบียนบ้านจริงๆแบบดั้งเดิมของเราด้วยนะคะ มันก็จะต่างหาก ซึ่งเราก็จะต้อง เอ่อมีบันทึกไว้ทั้งสองที่อยู่เนี้ยค่ะ อาจจะเป็นที่อยู่เดียวกัน หรือว่าอาจจะเป็นคนละที่กันก็ได้ค่ะ แต่สิ่งสำคัญก็คือไม่ว่าจะย้ายไปอยู่ที่ไหนจะต้องแจ้งทางเมืองที่เราไปอยู่ เพื่อให้เขารู้ว่าอ๋อนี่เรามากลายเป็นพลเมืองของเมืองนี้แล้วนะ จะต้องเสียภาษีของเมืองนี้แล้วค่ะ ที่สำคัญ กลับมาถึงบ้านแล้วค่ะ ทีนี้ก็ต้องมาเริ่มทำงานแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้มีส่งของด้วย ของก็กองกองกันไม่เป็นระเบียบค่ะช่วงนี้ นี่คือ เอ๊ะ เดี๋ยวก่อน นี่ขูดเสื้อเปื้อนหรืออะไรอะลูก หึ
習字。
เฮ้ นี่คือ โอ้ย
習字。
ลีนะ เป็นไงคะวันนี้ ร้อนไหมคะดูหัวเปียกๆ ร้อนใช่ไหมคะ ลิคุให้มาดูเสื้อก่อน เร็วลูก หนูเขียนยังไงให้เปื้อนเสื้อขนาดนี้นี่มันซักไม่ออกนะ
うん。
เราต้องทิ้งอย่างเดียวใช่ไหม
うん。
นั่นไง ดูสิเนี่ย
違うよ。
หืม
でも最初からあった。
ไม่มีหนู
習字だっけ。
มันคือการเขียนผู้กันใช่ไหมล่ะ แล้วดูสิ
だってこれでさ、拭いた。拭いただよ。あって、
เอาไปทิ้งจ้ะ
なんか、なんか。いや、まあ、これだ。
นี่นะมีกันบ้านไหมวันนี้ โอเค ทำกันบ้านเลย
That ain't no good, and that would be wrong. I know too well how the night goes long when you're waiting on someone.
น้ำอันนี้ที่ซื้อมาตั้งแต่วันก่อนนะคะ แล้วก็แบบยังไม่มีเวลากินสักที เพราะรู้สึกมันน่าจะหวาน แล้วพอกินปุ๊บ หวานมาก กินไม่ได้เลย คือต้องบอกว่าถ้าเป็นแบบน้ำสไตล์เนี้ยค่ะ ที่แบบทำมาจากแบบปรับมาจากพวกขนมหวานอะไรอย่างเงี้ย ไม่ควรซื้อนะคะ คือซื้อมาทุกรอบคือรู้สึกแบบหวานเกินทุกรอบเลยค่ะ ต่อไปต้องแบบไม่ซื้อแนวนี้ละ ถ้าเป็นช็อกโกแลตแบบเข้มข้นพอได้ แต่ถ้าเป็นแบบสไตล์นี้คือผ่านละกันค่ะ
ついちゃった。
ไหนให้มาดูมือหน่อย
うん、ついちゃった。今書いてたらついちゃった。
หรอ หนูไม่ได้เขียนเองใช่ไหม
赤が。うん。
อ๋อไม่ได้เขียนแต่มันเปื้อนเอง แหมเปื้อนเป็นรอยเหมือนแผลเลยลูกเอ้ย น้องหมาก็ตกใจนะหนูไปโดนอะไรแมวกัด ไม่ใช่ ตัดเล็บด้วยนะ นี่หนูต้องทาครีมนะมือหนูอะ
You know I'd only let you down. Don't say I didn't warn you. Another day will come.
ก็เดี๋ยวบีกับนีนาจะเดินไปโรงเรียนกันนะคะ วันนี้จะต้องไปคุยกับคุณครูของริคุค่ะ เรื่องที่แบบว่าริคุต้องเรียนแบบเรียนคนเดียวพิเศษขึ้นมาค่ะ เหมือนกับเมื่อปีที่แล้วนะคะ เรียนต่อทุกวันอังคารชั่วโมงหนึ่ง เวลาที่เพื่อนเขาเรียนในห้องเนี้ยเลย ริคุก็ต้องแบบว่า ริคุก็ต้องปลีกตัวไปเรียนกับคุณครูพิเศษค่ะ สอนให้พิเศษเลย
I'm no good for you.
でも、犬っぽい。
ตามสนามเด็กเล่นคือแบบไม่มีเด็กมาเล่นเลยอะเนี่ย
Say you don't know what you're doing.
ไม่รู้ที่โรงเรียนจะมีเด็กมาเล่นไหมนะคะ
Wonder why you come around when you see this storm is brewing. Monica, Monica, was a lover or was it a dream?
มาถึงโรงเรียนแล้วนะคะ แต่ว่าเราจะเข้าทางนี้ไม่ได้นะคะ มาพบคุณครูต้องไปเข้าทางประตูอีกฝั่งหนึ่งค่ะ และแบบกำลังนึกชื่อคุณครูของนิคูค่ะ <laughs> เจ๊เจ๊ชื่ออะไรอ่ะ คือแบบเดี๋ยวเราต้องไปติดต่อเราต้องบอกว่า เออ มาพบคุณครูท่านนี้ แล้วทีนี้นึกชื่อเซนเซไม่ออก เอ เนี่ยค่ะ เป็นคนชอบลืมชื่อเซนเซนะคะ แบบจำชื่อคนไม่ค่อยได้ค่ะ คือชื่อคนไทยอ่ะจำได้ แต่ว่าชื่อคนญี่ปุ่นคือไม่รู้เป็นอะไรแบบชอบลืมอ่ะ ลืมแบบลืมสุดๆเลยด้วย ชื่อเพื่อนเลโอนี่ครูก็ชอบลืม <laughs> ถามลูกหลายรอบจนลูกมันทำไมจำไม่เคยได้ ชื่อคุณครูนี่ก็ลืมตลอดนะคะ แต่ตอนนี้จำชื่อคุณครูของเลโอกับนีนะได้ แต่ชื่อคุณครูนี่ครูชื่ออะไรเดี๋ยวขอไปคุยกับคุณครูก่อนนะคะ เดี๋ยวก่อนกลับบ้านนะคะ ลีนะขอแวะที่สวนสาธารณะแป๊บหนึ่งนะคะ
You know I'd only let
ก็เมื่อกี้ค่ะที่ไปคุยกับคุณครูริคุนะคะ แบบอุ๊ยคุณครูเป็นคนใจดีน่ารักมากเลยค่ะ แบบแบบคุณครูเพิ่งจบใหม่แต่ดูมีความพยายามมาก มีความตั้งใจสุดๆ คือเขาแบบว่าเพิ่งมาเป็นคุณครูเมื่อตอนเดือนเมษาเนี่ยค่ะยังไม่ครบเดือนเลยนะคะ ก็ได้อยู่กับริคุแล้ว ก็คือคุณครูเก่าของริคุค่ะ เขาก็ได้มาเล่าให้ฟังแล้วว่าริคุเขาเป็นเด็กยังไงนะคะ คือต้องมีการเอ่อดูกันหน่อยอะ เพราะว่าเขาจะเรียนตามไม่ทันเพื่อนนะคะ คุณครูเขาก็เลยเริ่มสังเกตว่าริคุเนี่ย ก็อย่างที่เคยเป็นนะคะ ก็คือแบบในห้องเรียนอาจจะแบบงงๆมึนๆเม่อๆลอยๆ แล้วทีนี้ถ้าเกิดเขาให้ทำอะไรค่ะ ริคุก็จะแบบ ไม่ค่อยรู้เหมือนคุณครูบอกทุกคนอ่ะทำโจทย์นี่นี่นี่นะ คุณครูเขาก็เลยจะต้องใช้วิธีแบบว่า พอบอกเพื่อนๆเสร็จก็จะไปบอกริคุอีกทีนึงตัวต่อตัวเพื่อให้ริคุเขาแบบ เข้าใจแล้วก็เริ่มทำงานนั้นนะคะ โอเค แต่พอพอคุณครูบอกปุ๊บริคุเขาก็สามารถทำได้ ก็แปลว่าเหมือนกับว่าแค่ในตอนแรกอาจจะไม่มีความสนใจในการจะ ฟังคุณครูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่มีสมาธิ แล้วพอคุณครูช่วย บอกช่วยอะไรเขาก็ทำตามได้ค่ะ ก็โอเคค่ะ ต่อไปก็คือจะมีแยกไปเรียนคนเดียวอะค่ะ ในในชั้นเรียนเพื่อนๆเขาเรียนวิชาเลขกัน ริคุก็จะแยกไปเรียนกับคุณครูพิเศษ แล้วก็สัปดาห์ละครั้งนะคะ แล้วก็มีวิชาภาษาญี่ปุ่นที่ริคุจะต้องแยกไปเรียนกับคุณครูพิเศษอีกเหมือนกันนะคะ ก็สรุปแล้วสัปดาห์หนึ่งจะต้องแยกไปสองคาบนะคะ เพื่อที่จะเหมือนกับว่าเขาเป็นคนแบบว่าไม่มีสมาธิสมาธิแบบเออสั้น ไม่ถึงกับอาจจะไม่ถึงกับสั้น แต่ว่าสมาธิแบบหายไปง่ายอะค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามีคุณครูคอยสอนแบบตัวต่อตัวเนี้ย เขาจะทำได้มากกว่า ทางโรงเรียนก็เลยยื่นข้อเสนอว่าโอเคให้เรียนแบบนี้ดีกว่า เพื่อเป็นการฝึกในการให้มีสมาธิมากขึ้น เราก็จะได้เรียนได้เข้าใจมากขึ้นค่ะ แล้วก็คุณครูเขามีชมริคุด้วยนะคะ บอกว่าริคุเนี่ยวาดรูปสวยค่ะ ก็เวลาเห็นริคุเขาวาดรูปคุณครูก็บอกว่าจะคอยแบบเออไปชม ให้เขาเหมือนกับว่ามีความมั่นใจในตัวเองเพิ่มมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แบบโอเคคุยกับคุณครูแล้วเราก็แบบเออสบายใจว่าเออแม้ว่าจะเป็นคุณครูที่ เข้าใหม่เด็กใหม่อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็มี ความตั้งใจแล้วก็ แบบเหมาะสมกับจะเป็นคุณครูมากๆค่ะ ก็โอเคเลย ดีใจที่ได้คุณครูคนนี้นะคะ เป็นคุณครูริคุในปีนี้ค่ะ
You know I'd only let you down. Don't say I didn't warn you. Another day will come around. Monica, the world adores you. Monica, Monica, you're too good.
ワクワク動物を開けます。
อ๋อมีแป้นพิมพ์มาให้ค่ะ เป็นตัวน้องหมีกับน้องยีราฟนะคะ แล้วก็มี
あとはこれ。
อันนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบ เหมือนดินน้ำมัน อ๋อ ไม่ใช่ดินน้ำมัน เป็น เป็น candy ค่ะ แล้วก็มีตัวไม้ให้ ใช่ลูก ใช้สองสีเลย ก็จะมีสีชมพูเป็นรสสตรอเบอรี่กับรสเลมอน ลินะ เราดูตามแบบก่อนสิลูก มันมีสีสันนะ
クマだけど。
นี่ลินะ เราทำตามนี้สิลูก เขาจะมีสีให้เราดูเนี่ยลูก
あら、普通にだ。
โอเค ต่อไปประกบกันลูก ประกบ อ่ะ เดี๋ยวก่อนใส่ไม้ก่อนลูก ใส่ไม้
これ？
อืม ใช่อ่ะ
Know what you're doing. I wonder why you come around
よいしょ。
when you see this storm is brewing.
いくよ。
Monica,
แกะได้ไหม เดี๋ยวให้มาขอดูก่อน มันติดได้ยังลูก
Monica.
マイナが開けたな。あ、キリンかわ
เฮ้ยน่ารักอยู่นะเนี่ย
クマね、かわいい。
อุ้ยน่ารักอยู่นะ
これ、じゃあクマ食べていい？
อืม
後ろね、あさおの
นี่ออกมาเรียบร้อยค่ะ น่ารัก
おのをつけます。
กินได้
コンコン。これママ。って気づいてもママがつけた。美味しくない。おしゃ
อร่อยไหมคะ อร่อยค่ะ
あやか。
อร่อยไหม
今そう。
เป็นอะไร ทำไมไม่อร่อยเหรอ ไม่อร่อยแล้วกินหมดเนี่ยนะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กด subscribe ด้วยค่ะจ้าแน
じゃあねー。
่
To me, but I'm no good for you.